สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับผม นะครับแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับ แม้กระทั่งผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง นะครับ กันเป็นครั้งแรกหรือว่าครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ที่ห้าที่หกนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ก็ขอให้ เขาเรียกว่าได้ข้อมูลดีๆนะครับและกันนะครับในการที่มารับชมรับฟัง ในที่สำคัญนะครับก็ขอให้สุขภาพทุกคนร่างกายแข็งแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรงโอ้พูดโต๊ดซะแล้วนะครับ ก็ ยิ่งโดยเฉพาะนะครับสมาชิกนะครับ ตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปนะครับตอนนี้ผมก็ได้ ลงคลิปให้หนึ่งคลิปนะครับของวันที่หนึ่งสิงหานะครับเป็นสามตัวบนชุดเต็มนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่นี่เป็นสูตรใหม่กับสูตรเก่านะครับผมก็บอกสมาชิกก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้เข้าไปดูเดี๋ยวเผื่อมันออกนะครับผมไม่ได้การันตีนะเผื่อมันออกนะครับเป็นชุดเต็มนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับ ก็คือ ผมนำเด่นมาตัดกับแต้มรวมนะครับไปดูได้นะครับ เด่นอ่ะผมคิดว่ามานะครับจะมาในชุดไหนนั้นนะครับมันมีแค่สองตัว นะครับและผมก็แยกแต้มให้ก็ลองเข้าไปดูเผื่อชอบนะครับเดี๋ยวจะมีแคบกว่านั้นอีกนะครับของวันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยนะครับเออก็รอสักครู่นะครับผมเนาะ ก็ทั้งหมดเนี่ยมันก็อยู่ในของ อ่าเดี๋ยว เอฟ ซี ทั่วไปบอกว่า ไม่รู้ไม่ดูไม่ทำไมไม่เห็นทำไมไม่นี่นะครับคือมันอยู่ในนี้แหละครับมันอยู่ในนี้นะครับเพียงแต่นะครับผู้ที่เป็นสมาชิกเนี่ยผมก็คิดว่าแล้วผมก็หวังใจว่านะครับน่าจะเข้าใจในสูตรการคำนวณและความเสี่ยงอะไรต่างๆนะครับผมถึงได้ทำแยกในตัวนั้นออกไปให้นะครับก็ถือว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมาหรือไม่มานะครับแค่เป็นความคิดของผมผมก็ว่าเขาน่าจะมีเหตุผลมากพอ ก็น่าจะเป็นพลังงานบวกนะให้กันและกันนะทุกคนนะไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี แล้วก็ผู้ทำเนาะแล้วก็ผมก็ทำก็ตั้งใจทำนะทุกคนนะเออและที่สำคัญนะครับคำเตือนก่อนที่จะไปในคลิปนี้นะครับคลิปนี้ผมบอกได้เลยนะครับใครที่ฟังไม่จบนะครับ จะไม่ได้สูตรถ้าใครที่ฟังจบนะครับจะรู้เลยสูตรเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก็ย้ำคำเตือนนะครับเหมือนเดิมว่า ให้รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นหรือรับชมเพื่อเป็นการฝึกสมองทางคณิตศาสตร์นะครับเพราะมีการบวกเลขกันนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับทั้งสูตรและการวิเคราะห์ในคำนวณย้อนหลังนะครับวิเคราะห์ย้อนหลังทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับไม่ใช่องค์ประกอบในการออกผลสลากนะครับอยู่ที่ว่าเราจะนำไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณผมไม่มีการฟันธงถ้าอยากฟันธงไปฟันเอง นะครับส่วนชอบมากชอบน้อยอยู่ที่ส่วนตัวผมนะครับแต่ผมก็ไม่ได้สงวนสิทธิ์ว่า ห้าม ห้ามชอบตัวเดียวกันนะครับผมไม่ว่านะครับถ้าชอบตัวเดียวกันนะครับแต่ถ้าชอบตัวเดียวกันแล้วมันไม่ออกเนี่ยอย่ามาโทษผมนะครับให้โทษตัวเองว่ามาชอบเหมือนตัวเดียวกันนะครับแต่ถ้ามันออกผมก็ดีใจด้วยนะครับผมก็อยากให้มันเข้า ให้มันตรงตามที่วิเคราะห์เหมือนกัน นะครับผมชอบไตเติ้ลนี้นะไตเติ้ลนานเหลือเกินนะครับ ก็ต้องมีน้ำบ้างนะใครกินใครกินข้าวแล้วไม่กินน้ำตามแล้วก็จุกนะครับ มาดูกันนะครับสองสูตร สูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง นะครับมาใหม่ทั้งคู่นะครับมาใหม่ทั้งคู่ ผมตัดสินใจลงช่องในช่องนี้นะครับเพราะว่าช่องนั้นก็ลงไปแล้วสองอันนะครับช่องเข้าไปดูได้นะครับช่องตามหาเลขเด็ดนะครับในส่วนของสองตัวบนและก็สามตัวบนนะครับน่าสนใจนะครับ น่าสนใจนะครับอย่าด้อยนะครับอย่าด้อยค่าเขานะครับน่าสนใจอยู่นะเข้าไปดูได้นะครับเข้าไปดูได้ นะครับ มันเป็นสูตรใหม่อยู่แล้วอันนี้คือสูตรใหม่สูตรนี้นะครับผมตัดสินใจเอามาลงในที่นี่นะครับ ก็เนื่องจากว่ายังไม่ยังไม่ได้ลงคือที่ลงไปเนี่ยนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัวกันนะครับที่เป็นตัวกันก็คือของงวดที่แล้วมันหลุดนะครับอืมมันหลุดเผื่อมัน เป็นทางเลือกอ่ะเป็นตัวเลือกเผื่อคนไม่ชอบเผื่อคิดว่า ถ้ามันหลุดแล้วอ่ะไม่อยากจะตามอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็นี่แหละเอาตัวนี้ละกันให้ยุใส่ละ นี่นะครับ ก็มันมันลงได้แค่ตัวนี้นะครับเพิ่งลงไปแค่ตัวนี้ก็คือเป็นการตามชุดเดิมเผื่อมาอ่าแต่อันนี้นะครับ ชุดใหม่นะครับเผื่อเข้านะครับ ต้องคำว่าเผื่อหมดนั่นแหละครับอืมผม คือเอาง่ายๆถ้าถ้าสมมุติว่าโต้เถียงกันเนี่ยนะครับผมผมขอโต้เลยนะครับผมขัดเลยว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับใครทำมาก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกมันยังไม่ออก นะครับอืมผมไม่เชื่อเด็ดขาดถ้าบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเก้าสิบกว่าเออนี่ยังพอว่าคือความชอบส่วนตัว นะ มาดูกันนะครับประกอบด้วยสองสูตรนะครับประกบกันจะได้ ตัวชนเด่น นะครับและก็ ตัวชนเด่นก็ไม่เกินหนึ่งตัวแค่สิบกับหน่วย นะครับเขาเรียกว่าระยะสั้นวัดใจนะครับระยะสั้นวัดใจใครอยากวัดวัดใจใครอยากเอาสูตรมาเอาไปได้นะครับผมเขียนสูตรนี่คือสูตรนะครับตัวเลขอยู่ข้างหน้าครับผมเขียนสลับหลักกันมั่วเลยนะครับผมบอกเลยผมเขียนสลับหลักกันแต่ละหลักเนี่ย บวกกันอยู่ดี นะครับผมเขียนสับกันหมดเนี่ยนะครับ มีเลขคงที่บ้างสลับกันบ้าง นะครับผมไม่อยากให้ฟังอ่ะนะครับ <laughs> ง่ายๆผมไม่อยากให้มาแคปไปแล้วก็ไปคำนวณดูนะครับมันคิดยากนะครับเออกว่าจะคิดขึ้นมาได้นะครับแต่ละสูตรอ่ะนะแล้วสองตัวประกบชนกันแบบเนี้ย ถ้ามันเข้ามันก็เข้าจ๋าเลยแหละนะครับโป้งป้างเลยเปี้ยงปึ้มเลยนะครับเรามาดู สูตรแรกเราพูดถึงกันสูตรแรกกันก่อนนะครับตัวใหญ่ไหมเนี่ย น่าจะใหญ่อยู่เนาะนะครับอ่ะเรามาดูกันสูตรแรกสำหรับใครที่รอสรุปนะครับ สรุปสามตัวบนพรุ่งนี้นะครับแล้วก็โค้งสุดท้าย นะครับ เปิดผลโหวต เออนะครับเพราะเหลืออีกหลายวันอยู่ออกวันจันทร์เนาะนะครับเสาร์อาทิตย์ได้เจอกันอีกอย่าง คือวันอาทิตย์เนี่ยไม่รู้อาจจะอาจจะไม่ลงหรือว่าถ้าอาจจะลงก็อาจจะเป็นผ่อนคลายหน่อยวันอาทิตย์เพราะวันจันทร์ออกเนาะนะครับเออเดี๋ยวก็บอกว่าหากันไม่ทันนะครับ นี่ครับผมเริ่มรันให้คู่กันเลยเนี่ยตั้งแต่ สิบหกพฤษภาไหมเนี่ยเออ ใช่ใช่สิบหกพฤษภานะครับสิบหกพฤษภาสูตรนี้นี่เดิมมาก่อนสิบหกพฤษภาแต่สูตรนี้เริ่มเดินสิบหกพฤษภา นะครับ นี่นะครับตัวที่คำนวณได้ครับสอง สามนะครับออกเลขสองนะครับ วิ่งครับวิ่งชนวิ่งครับ เห็นไหมมาหลักหน่วยนะครับสูตรนี้นะครับสูตรนี้ครับคำนวณได้หนึ่งกับสองครับมาสองตัวเลยโอ้นะสุดยอดเลยครับ ยังไงเดี๋ยวจะจับมาชนกันนะครับมาสูตรแรกครับงวดต่อมานะครับ ได้เก้ากับศูนย์ครับออกเลขเก้าครับตัวนี้ ตอนนี้ตา ผมว่าตาผมจะอักเสบแล้วนะครับเดี๋ยวมอง จอบ้างเดี๋ยวมองกระดาษบ้างอ่าสูตรที่สองได้ห้ากับหกครับมาเลขหก งวดต่อมานะครับ งวดที่ออกแปดศูนย์เจ็ดนะครับก็คือสิบหกมิถุนายนสูตรนี้ได้เจ็ดกับแปดนะครับ มาเจ็ดนะครับทีนี้ ทำไมผมถึงไม่บอกมาแปดเพราะว่าผมอยากพิกัดไปที่แค่สิบกับหน่วยนะครับถ้าจะเอาเลขถ้าจะเอาหลักร้อยด้วยนะครับสูตรนี้ยาวผมบอกได้เลยนะครับสูตรนี้ถ้าจะรวมมาเด่นเป็นร้อยสิบหน่วยนี่ยาวครับ อืมยาวน่าจะสิบงวดขึ้นนะ นะครับเนี่ยตัวเนี้ย สูตรนี้ก็เหมือนกันนะครับแล้วตัวนี้มาดูสูตรนี้ก็ได้เจ็ดกับแปดครับก็มาเจ็ด งวดนี้ชนสองตัวเลยครับ นี่ ชนกันสองตัวนะครับ งวดต่อมาครับหนึ่งกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสูตรแรกได้ศูนย์กับหนึ่งครับ หลักสิบครับ หนึ่ง อืมนะครับสูตรที่สองได้เจ็ดกับแปดครับ เจ็ดครับ อืม นะครับเอาอันนี้ผมทำไมไม่วง เห็นไหมก็จะเริ่มงงเงี้ย ไม่ใช่งงนะครับก็ลืมนะครับ มางวดล่าสุดครับ สิบหกกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยห หกสิบห้า สูตรแรกครับ ได้ศูนย์กับหนึ่งครับ ผลออกอะไรครับผม สี่ ศูนย์ ห้า นะครับ แทนแทนแทนครับศูนย์ครับผม หลักสิบ งวดต่อมาเอ้ยไม่ใช่สูตรต่อมานะครับสูตรที่สอง ศูนย์ ห้า ห้าครับหลักหน่วย ห้าครับหลักหน่วยทุกคนสังเกตไหมก่อนที่จะเข้าไปดูในเนื้อหาของสูตรก่อนจะไปดูการคำนวณนะครับ ถ้าเราจะเอาแค่ตัวแรก จากห้างวดถ้าเราจะเอาวิ่งตัวเดียวจากห้างวด เข้าสี่หลุดหนึ่งหลุดมาตัวที่สอง งวดต่อมานี้ความเป็นไปได้สูตรที่หนึ่งงวดต่อไปน่าจะมาในตัวแรก ผมยังไม่รู้เหมือนกันนะครับผมยังไม่ได้คำนวณและไม่รู้ว่าสองสูตรนี้จะชนกันหรือเปล่าเพราะสูตรผมเพิ่งคิด นะครับพอคิดมาถึงงวดล่าสุดเนี่ยผมก็หยุดเลย นะครับเพราะย้อนหลังมันเดินดีนะครับ ก็จะมารอทำให้ชนกันเลยสังเกตนะครับผมจะไม่ค่อยตัดคลิปแบบกึ๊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 บเดี๋ยวมันจะมันจะไม่รู้เรื่องนะครับอ่ะด้วยแล้วมาดูสูตรที่สองครับ สูตรที่สองถ้าเข้าตัวแรกเข้าดีเหมือนกันครับ จากห้างวดครับเข้าสี่เหมือนกันหลุดงวดหนึ่ง เห็นไหมครับเข้าสี่เหมือนกันหลุดงวดหนึ่ง เออนะครับเนี่ยก็จะเป็นเงี้ยเห็นไหม ถ้าจะเอาแค่ตัวเดียวนะครับความเป็นไปได้นะครับ งวดนี้อาจจะมาตัวที่สองในสูตรนี้อาจจะมาตัวที่สองเพราะมันไหลตัวที่สองที่หนึ่งมาสามงวดแล้วอาจจะมาตัวที่สอง หรืออาจจะไหลต่อความเป็นไปได้ความเป็นไปได้มาตัวที่สองเยอะสูตรนี้ความเป็นไปได้มาตัวที่หนึ่งเยอะ ลองหนึ่งกับสองประกบกันสิอันนี้ไม่รู้นะครับนะมาดูกันครับสูตรที่หนึ่ง ฟังดีๆนะครับตัวเลขมันจะสลับกันนะ ถ้าสมมุติว่าคนจะดูแค่ตัวเลขแล้วเอาไปแปลแล้วไปเขียนรันผลเนี่ย ผมบอกเลยยากครับผมให้สูตรละหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับถ้าผมไม่บอกนะครับมันจะไปไล่ทีละตัวใช่ไหมล่ะรางวัลที่หนึ่ง สามตัวหน้าสามตัวท้ายรางวัลเลขท้ายสองตัวกว่าจะหาหลักได้นะครับ อืม สูตรที่หนึ่งครับ หลักพันครับ หลักพันนะครับ เลขศูนย์ครับ และจะไปดูตัวแรกเป็นหลักพันไม่ใช่นะครับผมสลับกันมานะครับผมสลับเฉยๆนี่แหละ ฝึกสมองตัวเองครับเพื่อที่จะให้มีสมาธิมากขึ้นนะครับคือหลักมันบวกกันแค่สามตัวแค่มันอยู่สลับตำแหน่งกัน ผมอยากจะฝึกสมาธิของตัวเอง นะครับนี่คือเหตุผล นะครับไม่มีเหตุผลอย่างอื่นนะนี่คือเหตุผลส่วนตัวคืออยากฝึกสมาธิ นะครับบวกหลักหน่วยบนครับ หลักหน่วยบนคือเลขห้าครับ อืม <coughs> และเลขคงที่ครับเลขสอง ถ้าเป็นงวดที่แล้วนะครับ หลักพันคือเลขหนึ่ง หลักหน่วยบนคือเลขเจ็ด เลขสองคงที่ นะนะครับเห็นไหมผมจะสลับกันคือผมอยากจะฝึกสมาธิของตัวเองนะครับมันไม่มีประโยชน์หรอกครับ การที่บอกสูตรแล้วมันจะเข้าหรือไม่เข้ามันไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ บางทีผมก็ตลกนะครับ เอฟ ซี ผมก็ขำมาไม่มีเหตุผลส่วนตัวเหตุผลส่วนตัวล้วนๆก็จริงกันแหละครับเนาะไม่รู้จะเอาเหตุผลไปทำไมนะครับเพราะเราคำนวณแล้วก็ฝึกกันนะครับอ่ะ บวกกันเลยครับผมนะ เป็นเจ็ดครับ นั่นนั่นบางคนบอกว่าเอาแล้วนะครับเจ็ดกับแปดครับ ตัวไหนจะมาไม่รู้เลยอาจจะมาสองตัวหรือเปล่านะครับสูตรนี้ยังไม่เคยมาสองตัวเลยนะสูตรแรกเนี่ยนะครับ ยังไม่เคยมาสองตัวนะเออ นะครับ อ่ะมาสูตรที่สองครับผมสูตรนี้ สูตรนี้ก็สลับตัวกันอีกครับ <laughs> เออสลับตัวกันอีกครับสูตรนี้นะ หลักหน่วยบนครับ เลข ไหนล่ะ ไม่ใช่หลักหน่วยบนดิ ผมก็งงเลยเห็นไหมล่ะ หลักหน่วยล่างนะครับ เห็นไหม สมาธิหลุดก็หลุดไปเลยนะเนี่ย นะครับ อืม <coughs> หลักหน่วยล่าง ใหม่องค์ตรงเลยนะครับสูตรนี้ ที่จริงมันไม่ใช่สูตรใหม่หรอกสูตรนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ผมเอามาลื้อขึ้นใหม่นะครับประมาณช่วงเดือนมีนา นะครับสูตรเนี้ย หลักหน่วยล่างบวกกันสองครั้งนะครับหลักหน่วยล่างก็คือเลขสาม บวกเลขสามคงที่ครับ จังบอนะครับ ตองสาม นะครับ สาม สามเป็นเก้า ไอ้ยะจะมาตัวไหนเนี่ยทุกคน จะมาหรือเปล่าจะมาทั้งสองสูตรหรือไม่ ถ้าไม่ชนกันเนี่ย ถ้าถูกก็เขาเรียกว่าแจ็คพอตเลย ถ้าไม่ถูกก็น่าจะมีสูตรในสูตรหนึ่งที่อยู่ผมคิดว่าไม่น่าจะหลุดทั้งสองสูตรนะ มีโอกาสที่จะเข้าทั้งสองสูตรแต่ไม่รู้มันจะประกบกันมาหรือเปล่าแค่นั้นเนี่ยนะครับ มาดูทีนี้นะครับ จะบวกกันนะสองสูตรนะครับ เอาตัวนี้ดีกว่า ปึ๊บปึ๊บห่วยเผื่อเข้ายาวเอาเผื่อให้ สองสาม หนึ่ง สอง เอ้า <laughs> อ้าวบวกกับหนึ่ง สองนะครับ นี่ สอง สามบวกกับหนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หนึ่ง สาม สอง งวดต่อมา เก้า ศูนย์นะครับ ห้า หก เก้า ห้า เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก นะครับเออผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับ สูตรนี้เนี่ย ห้างวดติดเข้าหลักหน่วยทั้งหมดนะครับ เข้าหลักหน่วยทั้งหมดห้างวดติดสูตรนี้นะ สูตรนี้นะครับ อ่านี่ประกบให้ทีละอันไปเลยนะแผ่นเดียวนี่คือสูตรใหม่นะครับไม่ต้องเอาสวยถ้าสวยมากเดี๋ยวไม่ออก เจ็ด แปดนะครับแล้วก็ เจ็ด แปดนะครับ ชนแปดครับไอ้ชนเจ็ดกับแปด ต่อมานะครับ ศูนย์ หนึ่งแล้วก็ เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดเอาไม่เห็นอีก มีแต่เขียนไม่ได้ดูเลยผมก็นะครับ งวดต่อมาครับล่าสุดสุดท้ายนะครับงวดล่าสุด ไม่ใช่สุดท้ายเขาจะเดินต่อ <laughs> นะครับบวก ห้า หก อืม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง ห้านะครับหนึ่ง หก นี่แหละล่าสุด นะครับ งวดแรกออกอะไรหนึ่ง สอง สอง สามแล้วก็หนึ่ง สองเนาะ ผมลืมเนี่ย สอง สาม เออออกตัวกลับวันนี้นะครับเพราะเลขสองมันชนด้วยนะครับออกด้วยนะครับ หนึ่ง สอง สองฟึบ นะครับงวดต่อมานะครับเก้า หกครับผม ตรงตรงงวดต่อมาชนเจ็ดกับแปด ถ้าประกบมันก็จะได้เจ็ด เจ็ด เจ็ด แปด แปด เจ็ด แปด แปดนะครับแต่มันชนมาไงครับ มีแค่งวดเดียวนี่แหละที่ที่ชนกันแล้วมานะครับ เหมือนงวดก่อนที่ผมบอกนะฮะ อ่ะได้มาดูกันวันนี้ก็ออก หนึ่ง เจ็ดเนาะหนึ่ง เจ็ด ตรงตรง นะครับแล้วก็งวดล่าสุดศูนย์ ห้าตรงตรง อืม <coughs> เอาดิเอากับเขา วันนี้ ติดคีย์บอร์ดอีกอ่ะวันนี้ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ขอให้มานะครับมันแค่สี่ตัวเองนะครับไม่มีตัวชนด้วยไม่เหมือนงวดนี้มันยังมีตัวชนนะครับอันนี้ไม่มีตัวชนเหมือนงวดแรกเนี่ยก็มีตัวชนชนสองแต่มันก็มานะครับนะ ลองดูนะ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดเก้า แปดศูนย์ อ่ะนี่นะครับลองดูกัน งอรอ งวดแรก ตัวนี้ ดูสิจะมาหรือไม่มานะครับก็ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับหรือถ้าใครจะเลือกนะครับ ก็ตามที่ผมบอก อาจจะเลือกสูตรนี้ นำไปประกบเองหรือว่าเลือกเฉพาะสูตรนี้ นำไปประกบเอง นะครับเออเขาอาจจะมา <coughs> ไม่ตรงที่ผมประกบ นะครับอาจจะมาแค่สูตรหนึ่งก็ได้นะครับเพราะเป็นสูตรใหม่ทั้งคู่นะครับก็โอเคเนาะนะครับสูตรนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับฝากเป็นกำลังใจนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับให้กับทางช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดด้วยนะครับนี่คือระยะสั้นนะครับ เข้ามาแล้วห้างวดติดนะครับก็หวังว่าน่าจะเดินต่อนะครับก็ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ